นี่คือขนมจีบของร้านวรวิทย์ชลบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ SP Family พรพรมากับขนมจีบวรวิทย์ เจ้าเก่าของชลบุรีนะคะ เป็นขนมจีบที่มาในรูปแบบไม่ค่อยเหมือนขนมจีบทั่วๆไปนะคะ นี่ขนมจีบวรวิทย์ เก๋าชลบุรี นี่ค่ะ อยู่ถนนวชิรปราการ ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ต้องไปเช้าๆนะคะ ถึงจะได้กิน สายหน่อยนึงก็จะหมด จะมาเปิดดูข้างในกันนะคะ ดูหน้าตาของขนมจีบที่บอกว่า ไม่เหมือนทั่วๆไป นี่เปิดมาก็จะเจอไม้จิ้ม แล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มมาให้สองแบบ นี่ค่ะ เป็นแป้งบางๆห่อกับไส้แน่นๆ นี่คือขนมจีบหมูนะคะ ของร้านวรวิทย์ เจ้าเก่าแก่ของชลบุรี นี่มาดูกันใกล้ๆนี่ค่ะ แป้งห่อนี่บางมากเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซอสนะคะ ก็จะเป็นประมาณซอสพริกนี่แหละค่ะ นี่ ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆกับ ซีอิ๊วอะไรประมาณนี้ค่ะ ซีอิ๊วขาว นี่ เช้าๆ อิ่มท้องอร่อยเลยค่ะ เขาจะมีกล่องเล็กกล่องใหญ่ให้เลือกด้วยนะคะ ฝากกันแค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ